DJ Bonbon Remix.
เอาเลยค่ะ มาโรงเรียนตอนเช้าวาดพระอาทิตย์ไปเลยค่ะ กลมๆพระอาทิตย์ใครพระอาทิตย์เรา พระอาทิตย์ใครพระอาทิตย์เราค่ะ เอาวาดพระอาทิตย์แบบครูจ๋าค่ะ เป็นอีคิวพระอาทิตย์ใครพระอาทิตย์เรา มีตัง ใครอย่าวาดอันใหญ่นะเพราะครูจ๋าวาดอันเล็ก พระอาทิตย์ ใครวาดอันใหญ่มันก็จะวาดอย่างอื่นไม่ได้ ตอนเช้ามีพระอาทิตย์วาดไปเลยค่ะพระอาทิตย์ใครพระอาทิตย์เรา วาดไปเลยไม่เป็นไรถูกหมดค่ะแต่ให้วาดอันเล็กๆนะเพราะว่าถ้าวาดอันใหญ่ แล้วที่โรงเรียนครูจ๋าก็มีต้นไม้ ต้นไม้ใครต้นไม้เรา วาดเลยค่ะ แล้วครูจ๋าก็มาโรงเรียนกับอีคิว
ไม่ต้องมองพี่
อันนี้โรงเรียนครูจ๋า โรงเรียนใครโรงเรียนเรานะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ต้องร้องนะคะวาดไปเลยค่ะ
กลมๆอ่ะลูกกลมๆน่ะวาดไม่เป็นยังไงล่ะคะกลมๆอ่ะลูกเหมือนไข่น่ะเหมือนไข่น่ะลูก
ธงชาติไทย
วาดกลมๆแบบไข่น่ะลูก
วาดไปเลยเสร็จแล้ว เอาวาดเป็นวาดไปเลย
เดี๋ยวเด็กๆ
ต้นไม้ใครต้นไม้เรา
ไปก่อน
อ้าวคนไหนวาดต้นไม้ไม่เป็นดูคุณจ๋าขีดสองขีด
DJ Bonbon Remix.
สองขีดไปเลย เสร็จแล้วดูนะ
DJ Bonbon Remix.
Salah
DJ Bonbon Remix.
Give it to me like.